คืนพรุ่งนี้ตี 2สายนอนดึกเตรียมตัวเลย บิ๊กมันมีเกมระดับโคตรบิ๊กแมตช์มาวิเคราะห์ให้ฟัง คู่นี้แค่ชื่อก็ไม่ต้องสืบแล้วว่ามันขนาดไหน บิ๊กมันวิเคราะห์บอลแชมเปี้ยนส์ลีกปารีสแซงต์แชร์แมงปะทะสเปอร์ส
บิ๊กมันเว็บตรงแท้จากประเทศอังกฤษ มีหน้าเว็บที่เชื่อถือได้ มีใบเชิญรับรองจากประเทศอังกฤษ มีสมาชิกตอนนี้มากกว่า 500,000 ท่าน หนึ่งเดียวในไทยที่ให้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุด 1%ลูกค่ายทุกเกม สามารถสมัครสมาชิกหน้าเว็บไซต์ได้เลย
คืนวันพฤหัสที่ 14 สิงหาคม เวลาตี 2คืนวันพุธเข้าเช้าวันพฤหัส มหาเศรษฐีแห่งปารีส ปารีสแซงต์แชร์แมง เปแอสเช จะเปิดรังเหย้าปาร์คเดแพรงส์ต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์จากอังกฤษ นี่คือเกมเปิดสนามของรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกบอกเลยว่าใส่กันเต็มที่แน่นอน มาซูมดูฝั่งเจ้าบ้าน เปแอสเช กันก่อน เปแอสเช ยุคใหม่นี่น่าสนใจมากนะเพื่อนๆ ถึงจะไม่มีชื่อของเนย์มาร์และเมสซี่แล้ว แต่พวกเขาก็ยังอัดแน่นด้วยซูเปอร์สตาร์ หัวใจของทีมตอนนี้คือคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่เร็วอย่างกับจรวด สไตล์ของพวกเขาคือบอลเกมรุกเต็มรูปแบบ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นระดับโลกในการเข้าทำ การได้เล่นในบ้านนัดแรก พวกเขาต้องการ 3 แต้มเต็มเพื่อประกาศศักดา ข้ามฟากมาดูทีมเยือนสเปอร์ส ส่วนสเปอร์ พวกเขากลับมาเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้ง และต้องเจองานช้างตั้งแต่นัดแรก สไตล์ของพวกเขาภายใต้การคุมทีมของกุนซือใหม่ จะเน้นเกมรุกที่ดุดัน และความเร็วในการเข้าทำเช่นกัน แต่การมาเยือนปารีสในเกมนี้ พวกเขาคงต้องเน้นความรัดกุมเป็นพิเศษ และรอหาจังหวะสวนกลับคมๆ บิ๊กมันสรุปให้ฟังแบบเขียวแล้วป้อน มันคือศึกแห่งเกมรุกของจริง สองทีมที่เต็มไปด้วยผู้เล่นแนวรุกฝีเท้าจัดจ้าน เปแอสเช จะเป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่ และใช้ความสามารถเฉพาะตัวของเอ็มบัปเป้เป็นทีเด็ด สเปอร์จะมาเน้นเกมรับที่รัดกุม แล้วใช้ความเร็วของแนวรุกในการสวนกลับ ฟันธงโดยบิ๊กมัม คู่นี้สนุกแน่นอน จะเป็นการเปิดเกมรุกแลกกัน แต่ด้วยคุณภาพของผู้เล่นในภาพรวม และความได้เปรียบในการเล่นในบ้าน ผมยังมองว่าปารีสแซงต์แชร์แมงน่าจะเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่า และเบียดเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุด บิ๊กมันขอทายสกอร์ เปแอสเช ชนะ 3-1 เป็นไงล่ะเพื่อนๆ วิเคราะห์กันแบบถึงเครื่องตามสไตล์บิ๊กมัน อยากได้บทวิเคราะห์สนุกสนุกเข้าใจง่ายแบบนี้อีก ไม่ต้องไปนั่งงงกับตารางสถิติที่ซับซ้อนอีกต่อไป เข้ามาที่เว็บของเราเท่านั้น ที่ที่จะทำให้การดูบอลของคุณมันขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่า เพราะผมบิ๊กมันคอยย่อยข้อมูลเด็ดๆ ให้เพื่อนๆทุกวัน คืนพรุ่งนี้ตี 2มาลุ้นไปพร้อมกันนะเพื่อนๆ